รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคตามข้อกำหนดที่ออกมาตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน 2548
คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกทุ่งเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง
ฝนธนสุนทรตอบชัดกระแสแฟนสาวหล่อขอแต่งงานวางแผนมีลูกด้วยกัน เนสกาแฟ โดนแจ้งความละเมิดลิขสิทธิ์เพลง วิวชัชวาลเตรียมเปิดตำหนัก ตรีชัยนรงค์เตรียมลุยโปรเจกต์ใหญ่ อาร์ตอัศนัยจำใจปิดร้านส้มตำย้ายเข้ากรุงเทพ ครูเทียมทิ้งวงการสู่วิถีชีวิตบ้านๆมีน้ำตาไหล กิมกอยไทดอลมิวสิกเชื่อเสียงเพลงทำให้แม่หายป่วย เปิดวาร์ปศิลปินน้องใหม่จากแกรมมี่โกลด์แพ็กกี้สกลนรี คาราบาวเตรียมไลฟ์คอนเสิร์ตออนไลน์เต็มรูปแบบครั้งแรก สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง
ชาวลูกทุ่งแน่นอนครับกับพี่ท็อปสราวุธพลอยประดับนะฮะและผมบอลสกันแก้วประจันคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมแบบนี้ได้ทุกวันเสาร์ฮะและวันอาทิตย์เวลา 12:45 น.ครับทางททบ 5 TV 5 HD1 กดหมายเลข 1 ทั่วประเทศเลย แล้วก็สามารถรับชมสดๆแบบนี้ 177 ประเทศทั่วโลกนะครับผ่านดาวเทียม 5 ดวงนะครับไปสู่ 6 ทวีปทั่วโลกเลยพี่ท็อป
ใช่แล้วนะครับหรือว่าจะชมทางออนไลน์ที่ www.tv5.co.th ก็ได้นะครับแม่วันพรุ่งนี้นะฮะ
ทำไมครับ
ก็คือเราจะล้ำเรื่องชุดกันไปพรุ่งนี้เราจะใส่ขน พร้อมเต้นนะ
เพราะว่าเป็นชาวลูกทุ่ง
ถูกต้อง
ต้องเต้นเราก็ต้องจัดเต็มกันนิดนึง
เหรอฮะ
ฝ่ายเสื้อผ้านี่ตีลังกาม้าหมุนไปนะ
วันนี้มีเริ่มมามีแวบๆมีแวบๆแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ใช่
นะฮะ นะฮะอ่ะไปดูเรื่องราวที่ช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวลือหนาหูมาก
ครับ
แล้วก็มีคนแชร์ fake news กันเยอะมากๆเลยนะฮะเรื่องราวของอาการป่วยของคุณอาแสงสุรีรุ่งโรจน์นะฮะเจ้าของบทเพลงหิ้วกระเป๋า
โอ้เพลงดังมาก
รักสาวเสื้อลายนะฮะ
ครับผม
ล่าสุดนี้นะครับทางทีมข่าวของเราเพิ่งเช็คข่าวไปล่าสุดครับเมื่อตอนช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับอัปเดตอาการล่าสุดก็คือ ระบบการหายใจดีขึ้นหลังจากที่ติดโควิดแล้วก็ไปอยู่ในการดูแลของแพทย์นะครับที่โรงพยาบาลคือตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวที่จะออกจากห้อง
อืมโล่งใจ
ICU แล้วจากช่วง
อ๋อ
3-4 วันก่อนมีข่าวว่าเข้า ICU และมีข่าวว่าคุณอาแสงสุรีเสียชีวิตนะฮะ
ครับ มีข่าวลือ มีข่าวลือในโซเชียลมีเดียเยอะเลยแล้วก็เช็คข่าวกันมาปรากฏว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะฮะ
ใช่แล้ว
อาการดีขึ้นแล้วชีพจรความดันปกติและที่สำคัญคือไม่มีไข้ด้วยตอนนี้
โอ้นะฮะอันนั้นก็คือเป็น fake news นะฮะเรื่องราวของการที่บอกว่าคุณแสงสุรีรุ่งโรจน์นั้น
ครับ เสียชีวิต
เสียชีวิตนะฮะแต่ว่าก็ป่วยเป็นโควิดกำลังอยู่ในระหว่างการฟื้นฟูร่างกายนะครับก็ขอให้หายป่วยเร็วๆนะครับนะฮะอ่ะไปดูประเด็นเรื่องราวของฝนธนสุนทรฮะ
อืม ครับ อืม
ก็เป็น Talk of the Town ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ไปออกรายการดังวูดดี้
โอ
นะมีการสารภาพรักขอแต่งงานโถ
้ คุกเข่า คือคบกันมานานใช่ไหมพี่ท็อป
20 ปี
20 ปีความรักกับพี่เอ
อ้าว
สาวหล่อ
สาวหล่อนะฮะจนมีการมอบแหวนแต่งงานกันเกิดขึ้นมาพอหลังจากที่รายการออกไปนะฮะปรากฏว่ากระแสก็มีทั้งแบบว่าตีกลับบางคนบอกว่าเสียดายของมีคนเข้าไปเม้นนางด้วยนะ
อืม อ่า มีเกรงคีย์บอร์ดเยอะบอกว่านี้ด้วยนะน่าจะลองกับสุภาพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยแบบเม้นแบบหยาบคายอะไรก็เยอะพี่ฝนบอก
บอกว่า ฝนน่าจะแบบลองผู้ชายไหม
อะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเกิดไปคบกับแฟนสาวหล่อแบบเสียของ
อะไรอย่างนี
อะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะแล้วก็มีบางส่วนที่เข้ามาแสดงความยินดีกับเธอนะฮะเพราะว่า
้ อ่า
บอกว่าดูแลแล้วก็คบหาซึ่งกันและกันกันมาถึง 20 ปีนะครับวันนี้เราไปสัมภาษณ์ฝนธนสุนทรฮะเกี่ยวกับเรื่องของกระแสการตอบรับจากการเปิดตัวแล้วก็ขอแต่งงานในรายการวูดดี้นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วยังมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะมีลูกด้วยกันโดยไปขอสเปิร์มจากคุณเท่อุเทนพรหมินทร์
อืม อืม โอ้
เอามาฉีดใส่คุณฝนหรือคุณเอ
อ๋อเห็นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่นั่งคุยกันมีอีกคนนึงนะคือคุณยิ่งยงยอดบัวงามนั่งด้วยพี่ฝนจะเอาของคุณยิ่งยงไหม
ก็คือให้เลือกไง
ให้เลือกระหว่างคุณเท่กับยิ่งยง ตอบไหม
โอเคอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราไปฟังนะฮะว่าตกลงเขาเลือกใครอะไรยังไงแล้วตกลงเขาจะมีลูกกันจริงๆหรือเปล่า
อืม
นะฮะไปฟังความกระจ่างนี้จากฝนธนสุนทรครับ
กระแส ก็คือดีค่ะ ก็คือว่าทุกคนแบบยินดีกับเราด้วย แล้วก็เหมือนกับว่าบางคนเขาก็บอกว่าเขาก็เห็นเราดูแลกันมานานแล้วมีวันนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราแบบขอกันเล่นๆต้องบอกว่าขอกันเล่นๆแบบว่าเราจัดปาร์ตี้กันที่บ้าน จัดปาร์ตี้กันที่บ้านแล้วก็ น้องๆทีมงานนะคะเขาก็แบบว่ายุแต่งเลยแต่งเลยแล้วก็เอาสิแต่งสิอาแต่งอะไรเขาพูดเหมือนพูดเล่นๆกันนะคะแล้วเราก็ประมาณว่าเดี๋ยวเดือนมีนานะเดี๋ยวเราจะจัดแบบกับเพื่อนฝูงเล็กๆที่ชายทะเลประมาณนั้นอ่ะคือแค่นั้นเองค่ะไม่ได้แบบว่าใหญ่โต ก็คือเมื่อก่อนอ่ะฝนคิดจริงว่าฝนอ่ะอยากมีลูกเพราะว่าฝนเป็นคนที่รักเด็กนะคะเป็นคนที่รักเด็กเป็นคนที่อยากมีลูกแต่ว่าแล้วเราจะท้องได้ไงอยู่กับพี่เอใช่ไหมคะเราจะท้องได้ไงเพราะฉะนั้นมันก็มีวิธีเดียวก็คือไปหาขอสเปิร์มของใครมาสักคนนึงแล้วก็เหมือนเอามาฉีดเข้าเรา แต่เราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่อยากท้องเองแล้วเพราะเราต้องทำงานอยู่ก็เลยแบบเอาไปฉีดเข้าพี่เอได้ไหมอะไรเงี้ยเป็นการพูดคุยกันแบบว่าหยอกเย้ากันเล่นๆนะคะแล้วทีนี้ไปงานร้องเพลงก็ไปเจอพี่เท่ก็เลยคุยเรื่องนี้ให้พี่เท่ฟังเล่นๆพี่เท่ก็บอกว่าเอามาเดี๋ยวพี่ไปรูดการ์ดให้ <laughs> ซึ่งวันนั้นก็จะมีทั้งพี่เท่แล้วก็พี่ยิ่งยงนะคะเราก็เลยแบบว่าพูดแบบเป็นขำๆมาว่าพี่ยิ่งยงขอไม่เอาได้ป่ะขอเอาของพี่เท่ได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมตอบแล้ว
นะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็คือสรุปแล้วก็คือว่าไม่ใช่นะฮะ
อืม
คือเป็นการแค่พูดกันเล่นๆส่วนจะมีการฉีดสเปิร์มจริงหรือเปล่า
อ๋อ มีไหม
จะท้องไหม
อืม
ก็คือเคลียร์ตรงนี้คือไม่มีนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าเขากลัวแบบว่ามีมาแล้วจะเป็นห่วงกันอะไรกันยังไงเพราะว่าก็เป็นความรักในอีกรูปแบบหนึ่งเป็นรัก
ไม่มีไม่มี ดูแลกันไปอย่างนี้ตลอดดีกว่า
ใช่แล้วนะฮะครับผม
มาถึงอีกข่าวหนึ่งกันบ้างครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นงานเข้าอย่างจังเลยสำหรับศิลปินสาวนะฮะที่เป็นอินดี้ก็คือสาวเนสกาแฟศรีนคร
ฮะ
กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับเพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับเชื้อโควิด -19 เพื่อสร้างโรงพยาบาลสนามกับคุณอาร์มชุติมาแต่ปรากฏว่าพอไลฟ์สดเสร็จปั๊บครับก็ต้องมีการขอเพลง
อืม อ่า
จากคนดูทางบ้านนู่นนี่นั่นหนึ่งเพลงที่ขอมาคุณผู้ชมครับคือเพลงฟ้าหลังฝนก็คนดูทางบ้านขอมาพี่ท็อปร้องไหม
อืม ก็ร้องสิ
ก็ร้องให้ฟังร้องให้ฟังปั๊บร้องปกติไปแต่จู่ๆครับเจ้าของเพลง
เออ
จัดการเรื่องลิขสิทธิ์
โอ้ ไม่ได้ขอก่อนแล้วเห็นบอกว่าไม่ได้แค่โทรมาบอกนะไปแจ้งความเลยนะฮะบอกว่าจะคิดค่าเสียหายด้วย
ไม่ ดำเนินคดีเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนี้เลยฟ้าหลังฝนของทรงกรดชามา
ถูกต้อง ถูกต้องนะฮะเนี่ยเราไปฟังเรื่องนี้กันเธอได้ออกมาระบายความในใจนะฮะว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
ก็แฟนๆขอมาแล้วก็อยากฟังเธอก็โอเคแล้วเป็นคอนเสิร์ตการกุศลด้วย
นะฮะไปฟังเรื่องนี้จากปากของคุณ เนสกาแฟครับ
กาแฟศรีนครครับ
วันนั้นหนู stream ไลฟ์สดการกุศล แล้วหนูนำเพลงเพลงหนึ่งมาร้องนะคะ แล้วเขาบอกว่า เนี่ยเป็นแชทที่ส่งมานะ อันนี้เป็นแชทที่เขาส่งมานะคะ ว่าแบบว่าเขาอะไปแจ้งความไว้หมดแล้วว่าหนูอะนำเพลงเขาไปร้อง นำเพลงเขาไปร้องแล้วโดยที่บอกไม่บอกอะไรใครอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไม่รู้ว่าเพลงอะมันเป็นเพลงเก่าก็เหมือนหนูนำเพลงเก่ามาร้องอะหนูไม่ได้มีเจตนาที่จะไปดัดแปลงเพลงอะไรใคร และเพลงนั้นน่ะร้องก็ร้องไม่ถูกด้วย ร้องผิดผิดถูกถูกไปวันนั้นที่หนูไลฟ์สดการกุศล เอาเงินไปช่วย เหลือ ผู้ป่วยโควิดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเขาดูอยู่หนูต้องขอโทษจริงๆนะพี่อันนี้จากใจหนูเลยนะหนูขอโทษจริงๆหนูไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น ถ้าหนูเคยโดนเตือน ถ้าใครไม่พอใจที่หนูเอาเพลงเขามาร้องอ่ะมาบอกหนูได้นะหนูลบให้ได้หมดเลยค่ะทุกเพลงและหนูก็จะไม่ cover เลยหนูจะไม่ร้องเลยก็ถือว่าสนับสนุนกันไปในวงการเพราะว่าหนูไม่ได้ไปคิดมากกับเพลงคนอื่นเพลงใครดังก่อนหนูจะ cover เพลงคนอื่นเนี่ยมันยากนะพี่ไม่ใช่ว่าร้องดีนะหนูจำเพลงคนอื่นไม่ได้ขนาดเพลงตัวเองหนูยังหลงหลงลืมลืมเลยจริงๆอ่ะเตือนหนูก่อนก็ได้
นะก็เตือนกันก่อนคนในวงการเดียวกันไปถึงปุ๊บปั๊บจับเลยอะไรอย่างนี้นะ
เจอกันก็ ใช่เจ้าตัวก็เลยแบบโออดครวญมา
ใช่แล้วนะฮะอ้าวพักกันแป๊บหนึ่งฮะวิวชัชวาลครับ
ครับ
นักร้องชื่อดังปรากฏว่าเตรียมเปิดตำหนัก
โอ้
จะร่างทรงอะไรหรือเปล่าหรือไง
เออได้ไง
หรือว่าจะเสกแบบว่าทองเข้ากะโหลกไหม
เหมือนเป็นประเด็นที่ผ่านมาด้วย <laughs> รอติดตามนะรอติดตามแล้วก็อีกหนึ่งข่าว
แป๊บหนึ่งครับสักครู่เดียวครับกับเม้าส์ข่าวชาวลูกทุ่งครับ
ครับ
ย้ายตัวเองนะครับจากกรุงเทพไปอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะแล้วก็มีการโพสต์ข้อความใน
ครับ
Facebook ด้วยนะฮะบอกว่าเตรียมเปิดตำหนัก
โอ้โหเราก็เลยสงสัยครับพี่ท็อปตำหนักที่ว่านี้จะเป็นแบบเสกเคาะศีรษะอะไรหรือเปล่าเป็นเปลี่ยนอาชีพหรือเปล่าหรือยังไงพี่ท็อป
ยังไง เหรอเห็นผมว่าขนแบบว่าเครื่องรางของขลังนะฮะจากกรุงเทพไปอยู่ที่ประจวบเลย
จะ ยกไปที่ประจวบหมดเลยอะฮะอ๋อ
เอาไปฟังเรื่องนี้จากปากของวิวชัชวาลครับ
วิวชัชวาล
วิวมีพ่อแก่ที่เคารพแล้วก็บูชามาจะ20 ปีแล้วครับหนีลี้ภัยโควิดมาอยู่ที่ต่างจังหวัดมาอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็พอดีวิวคิดถึงพ่อแก่ที่อยู่กรุงเทพครับก็เลยขับรถเพื่อไปรับพ่อแก่ทั้งหมดแล้วก็องค์เทพครับมาไว้ที่บ้านที่ประจวบครับผมก็วิวไหว้เองครับไหว้เองเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าเผื่อญาติๆหรือว่าเผื่อท่านใดที่อยากจะมีโอกาสมาไหว้ก็มาไหว้ได้เลยครับของวิวส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นพ่อแก่ครับแล้วก็มีพระแม่ลักษมีพระแม่กาลีมีองค์พระพิฆเนศครับผม
อ๋อก็คือเขาเอามาแล้วใครจะอยากไปไหว้ก็ไปไหว้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไปไหว้ได้แวะผ่านมาก็ไปไหว้ขอพรได้นึกว่าจะเปลี่ยนอาชีพ
อ๋อเหรออ๋อตกลงไม่ได้แบบว่าทรงอะไรอย่างงี้นะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เคลียร์ข่าวชัดเจนแล้วตกใจ
อ๋อเหรอตกใจใช่ นะฮะ
เอาไปกันที่อีกหนึ่งข่าวกันบ้างครับหลายคนที่ติดตามนะฮะพ่อเจ้าพ่อเขาเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อพวงมาลัย
อืม
น้องตรีชัยนรงค์ครับถามถึงผลงานกันเยอะเลยว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะคลอดผลงานอัลบั้มชุดใหม่สักทีหนึ่งตอนนี้แม่ๆเตรียมเฮกันได้แล้ว
อ้าว
แกรมมี่โกลด์ครับเตรียมที่จะปล่อยเขาเรียกว่าเป็นดิจิตอลอัลบั้ม
นะซึ่งในครั้งนี้นะฮะน้องตรีต้องบอกว่าต้องทุ่มตัวเองนะฮะในการที่จะ ไปฝึกฝนเรียนเต้นฮะนี่เรามีภาพนะฮะเขาบอกว่าเขาต้องเข้าตึกที่ตึกแกรมมี่นะฮะอาทิตย์ละ4วัน
ครับ โอ้โห
แล้วก็เรียนวันหนึ่งประมาณ 3-4 ชั่วโมงเพื่อที่จะมาไปเรียนเต้นเห็นไหมคุณคือครั้งนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้ออกมาแบบยืนร้องเพลงอย่างเดียว
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เขาจะต้องแบบเป็นแบบเต้นจุ๊บจับจุ๊บจับอย่างเงี้ย
แฟนคลับเขาเยอะมากนะฮะที่ชื่นชอบผลงานน้องตรีแล้วก็เนี่ยคือสเต็ปเป๊ะหมดเลยทุกท่าเลยนะมีครูมีเนี่ยมีโค้ชเนี่ยสอนเต้นให้แบบเป๊ะทุกท่าเลย
ใช่ คือในช่วงนี้ที่จริงแล้วอัลบั้มเนี่ยต้องออกแล้วนะแต่มันติดโควิดพอดีในช่วง
อ่า
2-3 เดือนไงก็เลยต้องเลื่อนไปก็เลยต้องเร่งถ่ายทำแต่นี่คือเรียนเต้นให้เสร็จแล้วก็เร่งถ่ายทำมิวสิกวิดีโอให้เสร็จภายในเนี่ย
อ๋อ อ่า ครับ อืม
แบบภายใน10 วันเนี้ย
ครับ
แล้วก็ตัดออกมาปั๊บพอเสร็จปุ๊บก็ฉายเลย
โอ้โหไม่ต้องอดใจรอนานแล้ว
ถูกต้องเพราะว่าเพลงอะไรเสร็จหมดแล้วนะฮะอ้าวเดี๋ยวแฟนคลับก็รอติดตามนะฮะเรื่องราวของดิจิทัลอัลบั้มของน้องตรีชัยนรงค์นั่นเองนะฮะอ่ะไปดูเรื่องราวของน้องอาร์ตอัศนัยนะครับเราได้เสนอข่าวว่าน้องก็ปิดร้านส้มตำที่หน้ามอเกษตรกำแพงแสน
อ่า ครับ อ่า
นะฮะแต่ก็ปิดไปเพราะว่าช่วงโควิดนะขายกันยอดตกอะไรอย่างนี้
ใช่เดือดร้อนกันใหญ่เลยทีเดียวตอนนี้เห็นบอกว่าจากที่กำแพงแสนนี่เตรียมที่จะ
นะฮะ
move เข้ามาอยู่ที่กรุงเทพมหานครเหรอฮะ
ใช่แล้วก็ต้องดูก่อนว่าจะเปิดดีไหมอะไรยังไงกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจากับหุ้นส่วนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิดมาแล้วก็เจอโควิดอีกมันจะ
อ่า อ่า ก็ยากเพราะว่า
เจ๊งไหมอ่ะ
นั่งกินในร้านก็ไม่ได้อีกสมมติอย่างเงี้ยเกิดระบาดระลอก5ขึ้นมาเนาะก็เดือดร้อน
ใช่ นายต้องถึงแบบขายครกขายสากเลยไหม
<laughs> นั่นน่ะสิเป็นความลำบากนะเนี่ย
ไปฟังจากน้องอาร์ตอัศนัยครับ
อ่ะ ครับ
โอ้โห ตอนนี้ก็ปิดร้านไปประมาณ2เดือนอาร์ตปิดร้าน2เดือนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์โควิดให้ดีขึ้นแล้วก็ในทิศทางอื่นๆด้วยเพราะว่า มันเสี่ยงด้วยครับพอเราเปิดขายปกติมันก็เสี่ยงเราด้วยแล้วก็ยอดขายก็ตกลงก็เลยคิดว่าต้องหยุดก่อนในช่วงนี้ ก็ตอนนั้นเราด้วยความว่าเราอยากทำอยู่แล้วแล้วก็มันงานร้องเพลงไม่มีอาร์ตก็เลยตัดสินใจมาเปิดร้าน พอในช่วงนั้นที่กำลังแบบเปิดใหม่ๆเนี่ยเขานั่งกินได้อะไรได้ยอดขายไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับพี่ท็อปถือว่าโอเคนะตอนนั้นยังไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าพอตอนที่เขาล็อกดาวน์แล้วไม่มีการแบบไม่ให้ลูกค้านั่งกินนะมันยอดมันตกก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห มันมีผลกระทบ พอสมควรนะเนี่ยแล้วก็ แอบนึกในใจว่าตอนที่เราคิดว่าเราจะเปิดเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะต้องกลับมาสู่ระลอกนี้อีกอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบใจแป้วๆนิดนึง เดี๋ยวอาจจะขอดูทิศทางอีกสัก2เดือนเพราะว่านอกเหนือจากสถานการณ์โควิดแล้วก็ มีเหมือนจะมีการย้ายด้วยเหมือนจะมีการย้ายสาขาจากกำแพงแสนมาอยู่ที่นนทบุรีก็เลยเพิ่งจะประชุมกันเมื่อวานนี้เองครับประชุมกับทาง ที่ร้านว่าจะย้ายสาขาขึ้นมาที่ในกรุงเทพแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องใช้เวลาอีก2เดือนที่จะต้องดูว่าจะวางแผนยังไงทิศทางโควิดเริ่มเบาลงบ้างหรือยังหรือจะยังไงต่อแต่ถ้าหลังจาก2เดือนถ้าสถานการณ์โควิดยังไม่ได้ดีขึ้นก็อาจจะ มูฟก่อน <laughs> อาจจะยังไม่ได้ทำแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอดูอีก2เดือนครับพี่ครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าฮะเรามีโค้ชมาในรายการฮะ
โอ้โหอันนี้เมื่อกี้ทุกคนได้รับผลกระทบจากโควิดหมดเลยเราต้องหาทางรอดพี่ท็อป
ฮะ
จะหาทางรอดกับนี่อุปกรณ์มือถือโทรศัพท์มือถือให้เปลี่ยนชีวิตยังไง
ฮะ ถูกต้องโค้ชออนไลน์จึงเกิดขึ้นและที่สำคัญคือ
อ่า
โค้ชครั้งนี้เขาบอกว่าเรียนตอนไหนก็ได้
อืม
24 ชั่วโมงอยากเรียนตอนไหนก็เรียนเลย
โอ้โหอยู่กับบ้านไม่ต้องออกไปไหนเลยเรียนออนไลน์อยู่กับบ้านได้เลยง่ายๆแบบนี้เนาะ
แล้วก็เห็นผลจริงมีผลลัพธ์จริงๆออกมาด้วยประสบความสำเร็จเลยทีเดียวนะครับอ้าวใครอยากเรียนออนไลน์แบบโค้ชแบบนี้
ครับผม อืม
พักสักครู่นี่เดี๋ยวกลับมาฮะมีคำตอบให้ในเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งครับ
ข่าวชาวลูกทุ่งครับ คุณผู้ชมครับในยุควิกฤตโควิดแบบนี้นะครับหลายๆคนก็พยายามดิ้นรนหาทางรอดตัวเองนะครับพยายามหาวิธีการเยอะแยะเลยที่จะทำให้เรารอดจากโควิดแน่นอนครับหนึ่งในวิกฤตที่จะฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปได้เนี่ยเรามีแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเนี่ยก็สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรครับมาคุยกับโค้ชต๋องดีกว่าต้อนรับครับดร.ณพลจันทราชัยวงศ์หรือว่าดร.ต๋องอินเตอร์สวัสดีคร
ครับ
ับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโค้ชครับโอ้โหวันนี้ต้องเรียนเชิญโค้ชมาเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะรอดในช่วงของโควิดแบบนี้นะฮะเรียนออนไลน์นะครับดียังไง
อืม ครับ
ครับ
และต้องเรียนยังไงบ้างเดี๋ยวเรามารู้กันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยคงจะต้องถามโค้ชต๋องว่าแต่ก่อนโค้ชต๋องก็ไม่ได้อยู่ดี มาเป็นโค้ช
ประสบความสำเร็จแบบนี้
ใช่นะฮะเรื่องราวของชีวิตของตัวเองบอกว่ามาจากเด็กดอยเหรอฮะ
ก็กว่าจะมาเป็นปัจจุบันนี้คือดร.ต๋องอินเตอร์อินเตอร์ด้วยนะฮะแต่ว่าอินเตอร์แต่อดีตนี่ดอยเลยฮะ
ฮะ ฮะอินเตอร์ด้วย อยู่บนดอย
อำเภอ
ดอย
เลย
ฝาง
ทั้งลูกเลยฮะอำเภอฝาง
อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
อืม
เกิดที่
ครับผม
โอ
นั่นครับ ค้รับ
แล้วเป็นยังไงบ้างชีวิตเห็นบอกว่าเมื่อก่อนต้องใช้คำว่ายากจนพอสมควรเลย
จนมากๆ
อ๋อเล่าให้ฟังนิดนึงครับดร.ครับ
เอาแบบจนจนไหมฮะ
จนๆเลยนะฮะ
<laughs> ก็ทำไร่ทำนาทำสวนอยู่ในต่างจังหวัดนี่แหละครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ชีวิตอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากรวยนะฮะก็เลยคิดว่าเอ๊ะอย่างนั้นเข้ากรุงเทพดีกว่า
อืม
ครับ
อ๋อ
นะครับก็เดินทางเข้ากรุงเทพแล้วก็หางานทำ นะครับ
อืม
แต่มาเจอวิกฤตนี่แหละครับมันต้องเปลี่ยนเลย
มันต้องเปลี่ยน
จากงานที่ต้องงานประจำงานที่เราต้องไปออฟฟิศนี่ต้องเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยครับ
พอทุกอย่างมาอยู่ในออนไลน์นะครับ
ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยกลายมาเป็นเรื่องของการเป็นเขาเรียกว่าเป็นโค้ช
ใช่ครับ
สำหรับการที่จะสอนออนไลน์นะครับ
ครับ
พอพูดถึงการสอนออนไลน์หลายๆคนบอกว่ามันมีอุปสรรคคือฉันอยากขายอยากทำอยากแต่ทำไม่เป็นนะครับจุดเริ่มต้นในการที่จะมาเป็นโค้ชออนไลน์นี่มาอย่างไงฮะ
มันผมเริ่มทำเองก่อนนะ
ทำเองก่อนอ๋อ
ก็คือค้าขายของในออนไลน์นี่แหละนะ
อืม
นี่เราทำไปเรื่อยๆจากเดือนหนึ่งหลักหมื่น
ครับ
มันกำไรกลายเป็นหลักแสน
เป็นหลักแสนเลยเหรอฮะตายแล้ว
ทำยังไงอ่ะเพราะว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยสมมติเป็นป้าๆ
ตายแล้ว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฉันไม่เก่งอ่ะเรื่องของออนไลน์พี่ท็อปจะมีปัญหาอย่างนี้เยอะ
เออ
ไม่รู้เรื่องเข้าไลน์กรุ๊ปยังไงอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยโค้ชต๋องมีคำแนะนำยังไงบ้างสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่กล้า
ครับ ผมสอนเนี่ยนะผมสอนตั้งแต่เอาเป็นว่าซื้อเครื่องใหม่ๆเลยนะ
ฮะ
โหลดแอปอะไรต่างๆเราสอนหมดเลยนะฮะ
อืม
จนไปถึงขั้นทำแคปชั่นทำคอนเทนต์ทำโฆษณายิงโฆษณา
โอ้เหรอฮะโอ
นะส้มมติว่าท่านผู้ชมมีสินค้าที่จะขายอยากจะขายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮะ อืม
เราก็จะมาสอนทำภาพทำวิดีโอทำคลิปให้
โอ้โห
อ๋อ
นะครับ
ครบวงจรเลย
ครบวงจรเลย
ใช่ครับ
เออ
สมมติเปิดร้านอาหารตามสั่งอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ทำอะไรไม่เป็น เข้ากรุ๊ปมาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ขึ้นหน้าจอให้แล้วด้วยใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับ
ใช่ท่านผู้ชมสามารถที่จะสแกนนะฮะ
อ๋อ
เข้ากลุ่มมาแล้วก็รวมทั้งมาสอบถามเลยเพิ่มเติมนะครับที่
ครับ
LINE นะครับเปิด LINE แล้วก็สแกนที่หน้าจอตอนนี้นะฮะ
เรียนอยู่ที่บ้านเลยนะ
เรียนอยู่ที่บ้านด้วย
ไม่ต้องมาเรียนที่ผมนะฮะ
อ๋อไม่ต้องมาที่ออฟฟิศอะไรเลย
อ๋อ
นักเรียนผมมี
อยู่ที่บ้านได้เลย
35 ประเทศ
โอ้โห
ติดปัญหาเรื่องโควิดเดินทางไม่ได้ก็อยู่ประเทศไหนก็ได้
ฮะ เออ
นะครับเป็นคนไทยพี่น้องคนไทยนี่แหละและ
อ๋อ
อืม
สามารถเข้ามาเรียนแล้วเราก็สอนให้ทำทุกอย่างผ่านมือถือ
อืม
มีคำถามอย่างหนึ่งเลย
ครับ
ฮะ
ค่าเรียนแพงเพราะว่าเราไม่มีสตังค์อ่ะพี่ท็อปยุคนี้อ่ะค่าเรียนสูงไหมครับจะสมัครสแกนเนี่ยค่าเรียนยังไงบ้าง
เออ เออ
แพงแพง
แพงๆเหรอตายละ
ไม่เอาแล้วโค้ชอ่ะถ้าแพงก็ไม่ไหว
เออ
เรียนทั้งปีเลยฮะ
ฮะ
กี่หมื่นอ่ะ
99 บาท
ฮะ เรียนทั้งปีเรียนอะไรยังไงก็ได้จนเป็นจนเก่งเลย
เอา
ป๊าด
จนเก่งเลยฮะ
99 บาทเท่านั้นนะฮะ
เอาขายได้เลยครับ
ว้ายตายแล้ว
อุ้ยพี่ท็อปไปประกอบอาชีพได้นะ
ฮะ
แล้ววิกฤตโควิดบางคนโอ้เครียดมากเอาชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองดู
นี่ไม่ต้องอะไรเลยบางคนบอกว่าอยากจะยิง ad อยากจะเลือกกลุ่มนู่นนี่แต่ว่า
ทำไม่เป็นน่ะทำไม่เป็นน่ะ
ทำไม่เป็น บางทีก็เอาเงินไปละลายนะ 5,000 10,000 20,000 30,000
จริง
พี่ท็อปช่วงนี้
ปรากฏฮะ
คนเครียดนะฮะ
ฮะ
จริง
นอกจากเป็นโค้ชสอนมือถือเลยนะฮะตอนนี้เริ่มสอนร้องเพลงด้วย
ฮะ อ๋อที่
อ่ะอ่ะ
ลดความเครียด
อยู่ในคอร์สนี่แหละฮะ
อ๋อ
เอ้าเรามารายการเพลงแล้วเราต้อง
มาต้องมาผ่อนคลายด้วย
แถม อันนี้แถมเข้าไปครับ
อ๋อแถมให้อีกอ๋อเรียนไปปุ๊บมีการสอนร้องเพลงได้ด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ครับ
นะฮะดังนั้นอายุไม่เกี่ยง
อืม ไม่เกี่ยง
เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้
นักเรียนตอนนี้ 83ฮะ
83
นักเรียนอายุสูงสุด
สูงสุดคือ 83 เด็กสุด
ก็ยังมาเรียนได้
เด็กสุดประมาณ
เด็กสิประมาณ20กว่า
20กว่า
อ๋อ
curve มันต่างกันเลยเนาะ
เห็นบอกว่าสอนกันแบบ24ชั่วโมงเลยหลักสูตรมันจะว่าอย่างไงบ้างฮะ
ใช่ครับ
เออ
สมมติว่าเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วเนี่ยขั้นตอนในการที่จะเริ่มเรียน
เช้ามาปุ๊บเราจะมีตารางให้เรียนเลยว่า
อ่ะ
ในแต่ละวันทั้งวันนี่มีอะไรบ้าง
ครับ
อ่า
ก็เลือกเข้าเรียนได้
อ๋อ
โอ้ก็เหมือนเข้าเรียนมหาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้เลยมีตารางเป็นคล็อกให้เรียบร้อยเลยอืม
เรียน ใช่ครับ ใช่ครับ เรียนสด
อืม
อืม
สมมติเรียนเราไม่เข้าใจ
ๆถาม
ถามได้อีก
ได้อีก
อ๋อ โอ้สุดยอดมากๆฮะ
เอาแค่ capture หน้าจอเป็นนะแล้วก็ส่งภาพมาว่าตรงนี้ทำอะไรยังไงใช่ครับ
ตรงนี้ยังไงยังไงอ๋อก็จะมีคนที่เป็นกูรูต่อเ
อืม
ใช่ครับ
ห็นบอกโค้ชต่องนี้มีทีมที่จะเรียนสอนตรงนี้โดยเฉพาะเลย
200 กว่าท่าน
200กว่าคนเป็นโค้ชออนไลน์ในทีม
นักเรียนตอนนี้ก็ หลายหมื่นคนแล้ว
โอ
อ๋อ้
ครับ
เนี่ยในยุควิกฤตโควิดเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูรายการแล้วพยายามที่จะหาทางรอดหาทางออกเนี่ยสแกน
นะฮะ
QR code หน้าจอหรือมี
ครับ
อืม
ไลน์แอดด้วยนะพี่ท็อป at sign เลยครับป๋องอินเตอร์
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอเลยคุณผู้ชมก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้เลย
ใช่นะฮะงั้นในช่วงนี้นะครับต้องเรียกว่าใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสหรือบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไม่เป็นตัดต่อวิดีโอไม่เป็นอะไรยังไง
อืม ไม่เป็น อืม
ทีนี้ครบวงจรเพียงแค่99บาท
สอนเลย ใช่ครับ
ลงทะเบียนครั้งเดียวเรียนได้เรื่อยๆจนกว่าจะเป็นเซียนเลย
ทั้งปี
ทั้งปีเลยนะฮะโอ้
ครับ
โอ้โห
สุดยอดมาก
โอ้เอาท้ายที่สุดนี้ครับให้โค้ชต๋องฝากดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมเนาะที่กำลังดูรายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งทางทรบ5
อ่า
TV5 HD1 อยู่อยากจะฝากอะไรส่งท้ายบ้างเชิญเลยครับ
อยากฝากท่านผู้ชมนะครับว่าตอนนี้เนี่ย มันเป็นวิกฤตนะฮะมันเป็นวิกฤตเลยแต่ในวิกฤตทุกวิกฤตเนี่ยชีวิตผมผ่านมาหลายวิกฤตมากเลยนะ
อืม
มันมีโอกาสครับนะครับและสำคัญตอนนี้โอกาสคือมันมาในมือถือนะท่านผู้ชมทุกคนมีมือถืออยู่แล้วนะ
ใช่แล้ว
ฉะนั้นโอกาสมันอยู่ในนี้อยู่แล้วครับทักไลน์กันที่หน้าจอมาเลยครับโทรมาก็ได้ครับ
โอ้โห เวลาหมดแล้วพี่ท็อปครับวันนี้ยังคุยอยากคุยต่อพรุ่งนี้เชิญโค้ชต๋องอยู่เพราะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ยินดีครับ
ว่าเรื่องร้องเพลงยังไม่ได้คุยเลยพี่ท็อป
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็เรื่องราวของการเรียนออนไลน์น่าสนใจอีกหลายเรื่องนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็
ครับ
add ไลน์กันไปก่อนนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณโค้ชต๋องมากๆคร
ขอบพระ
ั
ขอบคุณ
คุณคร
บขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ับขอบพระคุณครับ
วันนี้หมดเวลากับเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งแล้วพรุ่งนี้เราเจอกันสดเหมือนเดิมครับเที่ยง 45 นาทีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกทุ่งเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง